สวัสดีครับ นี่ครับ เที่ยงนี้เฮามาเฮ็ดหยังก่อนจ่าโอม ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งครับ
เขาเอิ้นตำอิหยัง ตั้งชื่อดู
โอ้ ตำ
ตั้งชื่อ
หลายอย่างโพด ตำหลายอย่าง
ตำมั่วเนาะ เอาตำมั่ว เอาตำมั่วกุ้งสดนี่ครับ มื้อนี้ น้ำปลาร้าเชฟไพฑูรย์ นี่ครับ ใส่ไปเลย ผงชูรส
โอ้ เพิ่นให้มาหลายตัวนี่
ผงชูรส โอ้ ลังนี่แหละผู้สนับสนุนนะ
ผู้ใดก็
มะเขือเทศ
ฝากอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อครับ
นี่ครับ
เชฟไพฑูรย์
เชฟไพฑูรย์ครับผม
ส่งมาให้น้องๆ ทหารได้กิน
แม่นครับ
อันนี้เฮาเฮ็ดกับข้าวหลาย
เฮาก็ปักตะกร้าให้เพิ่นเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ผู้สนับสนุน ผมก็เพิ่งหัดรีวิวเนาะ ถ้าให้รีวิวให้เอาเงินมาให้ผม ผมบ่เอาครับ แต่ว่าอันนี้ก็เราได้สินค้าบ่
เออ เฮาก็ซอยเพิ่น
เฮาซอยเพิ่นขาย นี่ครับ ใส่บักกอกต่อไปครับ บักกอกใส่จักหน่อยจ่าโอมนี่
สามหน่วยไปเลยของแซ่บ
ฮะ บ่
เออ เพิ่นว่า โอ้
คือจะกินเป็น
เพิ่นนั่นเบิ่งในคลิป โอ้ ใส่บักกอกคือสิแซ่บเนาะ เพิ่นว่า
บ่ บักกอกจะสีเกตบ่นี่
บักกอกจากศรีเกษคือเก่าครับ
แม่นติ สีบ่ สีบ่ อ่ะ สี
สีไปเลย
สวัสดี สีเกตใส่สี
เกี่ยวอยู่ติ
เออ โอ้ บีบอก อ่ะ
ยั่ว ยั่ว ยั่ว
ใส่หยังมาเดี๋ยว บักนาวใช่ไหม บักนาวน้ำ กินบ่รสใส่แล้ว ยัง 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 บักนาว
เอ้ย
อาจจะใส่แต่บักกอกก็บ่คือครับ
เพิ่มความหอม
นี่ครับ เฮ็ดกันง่ายๆ นะครับ สูตรตำบักหุ่งนี่มี 200 วิธีพุ่นล่ะผมว่า
มักไผมักมัน
มักไผมักมันคือเก่าครับ เผ็ดหวานจางเค็ม เอาที่เจ้าของอยากกินนะครับ บ่ต้องตีกัน
ครับผม
นะ เออ ผู้ใดเบิ่งก็บางคนก็ขี้เค็มแท้
อย่าว่ากัน
อย่าว่ากันครับ มักคือกัน ได้ผัวคนเดียวกันเหรอ ไปอีหยังมากมาย
อย่าว่ากัน
เห็นว่าเจ้า
เออ
อุ่นมาไฟกะตา เอา ถั่วมา นี่ครับ มาเบิ่งตำน้ำ
จากศรีเกษคือเก่าเด้นี่
ฮะ
บักถั่วจากศรีเกษ
ศรีเกษอีกแล้วบ่ คือมาดูเดี๋ยวศรีสะเกษเนี่ย
นี่มาจุดอ้ายเลยเนี่ย
โอ้
จาก FC
FC บ่ FC บ่นี่
FC ที่จ่าศักดิ์ จ่าโอม
อันนั้นสิได้กินง่ายบ่
หยัง
แมงจีซอนน่ะ
แมงจิโก
แมงจิ เออ แช่ไว้ในตู้เย็นนั่นเด้อ บ่ได้กินหรอก จ่าโอมเอามาให้กินครับ <laughs> อันนี้ครับ ผักหอมเปรย์ อิหยังอีก ว่าท่านใส่
อันนี้ละ
มาซิมมากันนะ มาซิมน้ำเด้อ เนี่ย มาเบิ่งน้ำเนี่ย มาเบิ่ง นี่เข้มข้นอีหลีครับนี่
ใส่บักกอกมันก็น้ำ
ช้อนมา ช้อนมา
ใส่
ซิม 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 หิวแล้วเด้นี่ บ่ไหวเลยเด้ ตาลายมาแล้ว อย่าว่าแซ่บแล้วเด้อ
บ่ เผ็ด
นะ ขออนุญาตนะครับ
เฮ้ย
อันนี้แกะอีกเด้อ แกะนี่
บักหุ่งข้างหลาย
หุ่งหลายครับ น้ำมันบ่ ขูดนะ โอ้ นี่ครับ เผ็ดหรือเปล่า
เอาอีกวะ
เฮ้ยใครชิมมาชิมส้มตำเนี่ย มา
คนที่ไอ้คนที่อยากกินส้มตำ
อ่ะ
เอาอีกวะนี่
ใส่อีกไหม อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ยกกันครับนี่ เอาให้แซ่บทุกคนนะครับบางคนมาชิมดูดิเอามาชิมเนี่ยนะคน เอาถือใจทุกคน บ่ถือใจบ่กินได้มั้ยนี่
ผมให้คนนี้ครับ
ฮะ ขออนุญาตดูดมือนะครับ เป็นยังไง ทานยัง เผ็ดหวานจางเค็ม
เอาแล้วจ้ะ
เป็นยังไง
เผ็ดใช้ได้แล้ว เผ็ดได้แล้วครับ
เผ็ดได้แล้วแล้วเป็นยังไงต่อ
ได้แล้วจ้ะ
ได้แล้วนะ
ครับ
รสชาตินี้ไหม
ใช่นี่ละ
ขออนุญาตใส่ผงนัวกัน
ต้องใส่บัก หุ่งเข้าไป
เอามา
เข้าไป
ขั้นแรก เอาบักฮุงไหม นี่ครับบักฮุง
ใส่จะเกินก่อนเด้อ
มาเบิ่งมาเบิ่ง ฟืบ ฟืบเขาบ่เนียนบักฮุงเข้ามานี่เอา
เครื่องเคียงเครื่องเคียงหลาย
เอานี่มาปูเออหอยนี่ครับ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ครับเอาน้ำมาก่อนเด้อ โอ้เฮีย อันนี้ครับเนี่ยหอยเชอรี่จุกๆเอียงนี่นี่ครับปูนาดองจากร้อยเอ็ดครับนี่ ของแซ่บครับนี่ใส่ลงไปโอ้เต็มละ
เอาไหม
มาใหม่ไหม
สิได้ว่าได้คน
สิได้ตำบ่เนี่ย
พี่จ่าศักดิ์
นี่น้องใหม่ครับอ๋อ ยังอีก
กุ้งสด
กุ้งครับโอ้ กุ้นครับเอาตำก่อนยอก่อน ยอก่อนนี่ครับผมขออนุญาตเงาะเอาเบิ่ง โอ้ บ่แซ่บ
ใส่อัน
มันอยู่บ้านก็คือเก่าแหละครับบ่แซ่บก็ไปหาหมอหารรถ นี่
หมอหารอีกแล้ว
หมอหารแล้วตุยเหรอ
เห็นตั้งแต่
ได้เล็กน้อยเออได้ยินแล้วน้อย มากินข้าวบ่แซ่บไปหาหมอหารเนี่ยตอนเป็นเล็กน้อย นี่ครับมาเบิ่งนี่โอ้ อันนี้ไหมนี่ดิ นี่ดิแนวแซ่บเนี่ย
แม่นบ่
เออ นี่
แม่นบ่
ใส่ต้นหอมดิ
แม่นบ่
เออสูตรร้อยเอ็ดเพชรพลันใช้เขา
อร่อยเอ็ดเพชรพลานใช่เห็นกันแล้ว
นะ นี่ครับใส่ลงไป ไปเกี่ยวเขาบนใส่ดิ
ถ้าบ่เกี่ยวว่าใส่
บ่เกี่ยวบ่ใส่ดำน้าบ่ใส่ มุกใดนี่มุกใด
ส่งมาก็เลยเรียนไหน
เอา ขนมจีน โอ้คือบ่ตัดให้แน่เนี่ย
สิว่าได้ใส่นี่บ่คน
เออ ตัดจังซี่เหรอขออนุญาตได้ครับปึ้งให้เจ้าโอมจัดควานนี่จมให้ไปรอบนึงเอา
อันนั้นก็
เอาจังซี่เลยมาตัดมา พุกดึงมา
เอา
นี่ครับมาเบิ่งนี่ โอ้
ยหล่นๆผม
หล่นโคกมาใส่เออนี่ครับ หลักการก็คือเฮาแช่เส้นขนมจีนก่อนเด้อครับ
หมดไหมครับ
นิดนึงอีกนิดนึงพอแล้ว
ค่อยใส่ทีหลัง
พอ นี่คนกินกับเราหรอก อ่ะ
ห้าหกคนนี่แหละแซ่บ
นี่ครับอือหือ
มันหล่นโคกแล้วครับ
ล่นโคกระบาลเนี่ยเอามาสิขนมจีนมาใส่อีก ฮะนี่ นี่ครับ ก็อยากตำย้อนจังซี่ล่ะ มันตำแล้วมันแซ่บ
ตำอะไรแซ่บยามนั้น
เออ พอ
ตำจนร้านข้างๆ ได้ปิดร้าน
เออ <laughs> อย่าว่า
แซ่บหลาย
เอา
จะได้ไปเปิดร้านส้มตำ
เม่น
เม่น
ไอ้ทัด มาชิมดิ นี่ครับ เต็มครกเลยบาดเนี่ย เอา นี่มาเบิ่งเนี่ย มาเบิ่ง โอ้ เอาชิมดิ โอ้ แต่พี่หักอีกเหรอ แต่พี่ต้องเข้าเลยล่ะ เบิ่งครับนี่
พี่มาเด้อ โอ้ย สปอนเซอร์
เอา ชิม ชิม
สปอนเซอร์ครับพี่
ครับ พี่หักครับ ชิมดูดิ
เด็กกรุงเทพ
เด็กกรุงเทพ ให้เด็กกรุงเทพชิมส้มตำครับ เป็นไง
ได้
ได้แล้ว ราชตะ
ครับ
มาชิมดิ
แล้วแต่หลบกุ้งนะ แล้วแต่
หลบกุ้งครับ ขึ้นเลยอะ
มือสิหยิบได้หยิบเลยนะ
หมายถึง ขึ้นเลย
เอาชิมดิ นี่ช้อนเอา นี่ครับ เอาให้แซ่บทุกคนครับ
แล้วตาชิมหอยนะ แล้วตากินกุ้งไม่ได้
ขออนุญาตชิมด้วยครับ
หอย หอยยัง
เป็นยัง เป็นไง
เป็นยัง
ขาดยัง
เป็นไหน สูตรคักอีหลี
ขอใส่น้ำปลาร้านิดนึง
เพิ่มให้มันน้ำปลาร้า
เนาะ นัวเนาะ เอาใส่หมดเลย
ขวดหนึ่งเลยบ่
นี่ครับ ขวดหนึ่งนะครับ โค้กนี่
แซ่บ เพิ่นแซ่บอีหลี
แซ่บแซ่บ
เชฟไพฑูรย์
ลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ก็สนับสนุนกันไปครับผมครับ
จัดไปแล้วมื้อแรกขวดหนึ่งแล้ว
เอาฟุก ทีนี้ฟุกชิม
ฟุก จบด้วยฟุก
หรือไม่ชิมแล้ว เอาเลยไหม มาชิมก่อน
เอาเลยก็ได้ครับ
เอาเลยเนาะ อันนี้ครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ โอ้ ทัพพีมาสูนทัพพีแต่ว่า เอา นี่ครับ เอา นี่ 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 มาเบิ่ง โอ้ โอ้ เอาเลยเนาะ
เอาเลย
เอา เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อย ผมชิมให้เบิ่งก่อน นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ส้มตำ เขาเอิ้นตำหยัง
ตำมั่ว
ตำมั่วนะ
ตำ
ตำมั่ว ตำมั่วไป
ปูตำปลา
โอเคครับ